สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับพี่โพนี่นะ และในวันนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยมีข่าวดีมาบอกเพื่อนๆค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะระบบ Android เนี่ยใครใช้มือถือแท็บเล็ตนะคะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนสามารถอัปเดตเกมได้แล้วนะจ๊ะ ก็จะได้นะคะเป็นแมนชั่นสามชั้นกันเลยค่ะเพื่อนๆสังเกตนะคะ ตอนนี้เนี่ยพี่โพนี่เล่นในคอมนะคะจะเป็นระบบ Android เลย ด้านซ้ายมือนะคะ จะมีเป็นปุ่มให้เรากดค่ะทุกคน จะเป็นการอัปเดตนะคะ กดปุ่มสีเหลืองได้เลยค่ะเพื่อนๆ อัปเดต now แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆคูณเลขให้ถูกต้องนะจ๊ะห้าคูณสามเนี่ยเท่ากับ สิบห้า ใช่ไหม กดลงไปได้เลยค่ะทุกคนตันตันตันนะคะ มันก็จะลิงก์หน้าเนี่ยมาที่หน้านี้เลย เพื่อนๆสามารถกดปุ่มสีเขียวได้เลยนะคะสำหรับใครเล่น Android เนี่ยกดปุ่มอัปเดตแบบนี้ได้เลยค่ะ ซึ่งการอัปเดตแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเนี่ยจะต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะอยู่นอกบ้าน ถ้าเกิดว่ามือถือเนี่ยไม่มีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมมันจะยังอัปเดตไม่ได้นั่นเองนะคะ ต้องเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Wi-Fi นะคะหรือว่า สี่จี เนี่ยต้องมีอินเทอร์เน็ตด้วยนั่นเองนะจ๊ะ นี่เลยเขากำลังดาวน์โหลดอยู่นั่นเองนะคะ จะมีเปอร์เซ็นต์บอกเลยนะ ตอนนี้เนี่ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วใช่ไหมรออีกแป๊บนึงค่ะทุกคน ชึบชึบชึบนะคะกำลังติดตั้งแล้วได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ ตัวหน้าตัวแอปนะคะ ก็จะเปลี่ยนไปเลย เราสามารถกดปุ่มสีเขียวนะคะ กดเริ่มเล่นเนี่ยแบบนี้ได้เลยนะจ๊ะ นี่มันก็จะลิงก์มานะคะที่ตัวเกมกันเลยนะตัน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 นะคะ มาแล้วนะจะมีคำว่า new ด้วย กดเข้าไปสู่ในเกมได้เลย เป็นไงเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ ทุกคนสามารถอัปเดตได้แล้วนะจ๊ะ ก็จะมาเจอเป็นแมนชั่นสามชั้นแบบนี้กันเลยนะคะทุกคน โอ้โห สุดยอดไปเลยไหมอ่ะ แล้วนี่เลยทุกคน โอ้โห ชั้นหนึ่งนะคะ เรียกได้ว่าโล่งเลย แล้วก็มีคุณแม่บ้านอยู่นั่นเองนะคะ หลายๆคนนะคะ อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะทำไมเราเข้าเกมมาแล้วเนี่ย แม่บ้านเราหายไปไหน พ่อบ้านล่ะ เราหายไปไหนนะคะ หาไม่เจอเลย เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะคะ เขาเนี่ยจะอยู่ในโทรศัพท์นั่นเองค่ะ เพื่อนๆสามารถกดไปได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็กดปุ่มนะคะ เลื่อนๆไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะมาเจอนะคะ เป็นแบบพ่อบ้านแม่บ้านนะคะ เป็นสี่คนเลย ที่เขานะคะเคยอยู่ในบ้านหลังนี้นั่นเองค่ะทุกคน ไม่ต้องตกใจกันไปนะจ๊ะเอาละค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ พี่โพนี่เนี่ยจะมาตกแต่งห้องนอนชั้นสามกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านี่ ในนี้ใช่ไหมเราไปที่ชั้นสามกัน กดนะคะที่ลิฟต์เลย ตอนนี้เนี่ยลิฟต์มีแล้วนะคะ เป็นชั้นหนึ่ง สอง สามนะคะ ตามตัวเลขที่พี่โพนี่เคยบอกเลยนะ ตอนนี้เนี่ยห้องชั้นสามนะคะยังโล่งๆอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรานะคะมากดแพ็คฟรีตรงนี้กันดีกว่านะจ๊ะ แมนชั่น teen room กันเลยนะ กดเคลมกันเลย เอดูเหมือนว่าจะ error นะคะ ถ้ามันขึ้นแบบนี้นะคะ เพื่อนๆกดใหม่ได้เลยนี่แต่แต่นะคะขึ้นมาแล้วที่ห้องนอนชั้นสามนั่นเองนะคะ แบบนี้เลยนะ มาเดี๋ยวเรานะคะมากดเปิดดีกว่า ชื่อนะคะ โอ้โห อลังการมากๆเลยนะคะสำหรับของในนี้ แล้วอีกอย่างนะคะทุกคนตรงนี้เลยเขามีนะคะเป็นพวกของจุกจิกเนี่ยให้เรามาเพิ่มเติมกันด้วยนะคะทุกคน นี่เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะตกแต่งโซนห้องนอนเนี่ยเป็นโซนทางด้านนี้ดีกว่านะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ ห้องนอนตรงนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยชอบเป็นสีชมพูใช่ไหมก็อยากได้นะคะเป็นแบบห้องสีชมพูเลยอะงั้นเดี๋ยวเรานะคะมาเลือกเลือกสีกันดีกว่านะเอาเป็นสีชมพูนะคะเลือกพื้นเลยเอาเป็นพื้นแบบนี้ละกันเพราะว่าพื้นสีชมพูนะคะมันเป็นแบบนี้เนาะเราก็จะมาเลือกนะคะเป็นแบบสีอ่อนๆกันนะแล้วก็พื้นด้านล่างตรงนี้นะคะพี่โพนี่จะเลือกเป็นสีชมพูแบบนี้เลยละกันนะจ๊ะต่อไปเลยค่ะทุกคนตรงชั้นตรงนี้นะคะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอเปลี่ยนสีกันก่อนนะเอาเป็นสีอะไรกันดีเป็นแบบนี้ละกันแล้วก็เป็นสีขาวๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่มาเลือกสีกันนะจ๊ะนี่สีชมพูนะเอาเป็นโทนสีแบบนี้เลยละกันแล้วก็กระถางต้นไม้ตรงนี้นะคะคือแบบน่ารักนะเป็นแบบดอกทิวลิปหรือเปล่าเอ่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะเพื่อนๆดูดิน่ารักเหมือนกันนะคะเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยขอตกแต่งละกันนะอืมอันนี้นะคะดูเหมือนกับว่าจะเป็นที่นั่งปลายเตียงเลยเรามาย้ายของดีกว่าไหมเอาอันนี้นะคะมาไว้ตรงนี้แล้วก็เอาอันนี้เนี่ยไว้ตรงไหนดีเดี๋ยวขอเลื่อนๆของกันก่อนค่ะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรามาดูตรงไฟก่อนเลื่อนไฟกันก่อนนะแล้วก็ไฟนี้ไว้ตรงนี้ดีกว่าดวงไฟนะคะเราสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยเป็นสีชมพูแบบนี้เลยค่ะนี่เดี๋ยวเปิดไฟนะโอ้โหสวยมากเลยค่ะทุกคนมาเดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นกระจกเนี่ยเปลี่ยนสีดีกว่านะเป็นสีอะไรดีเป็นสีประมาณนี้ละกันนะคะแล้วก็เอาไว้ตรงนี้เลยค่ะทุกคนแล้วก็ดวงไฟเอาไว้ตรงนี้ละกันเนาะชื่อเลยอันนี้นะคะมันค่อนข้างจะเยอะไปเนอะดวงไฟบางอันเนี่ยเราไม่ใช้นะคะเราก็จะเก็บไปก่อนนะคะที่ห้องเก็บของกันเลยนะจ๊ะอันนี้เราไม่ใช้นะแล้วก็ตรงนี้เลยค่ะทุกคนตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะเป็นสีชมพูเลยแบบนี้นะจ๊ะแล้วอันนี้นะคะเหมือนกับว่ามันจะเป็นดวงไฟหรือเปล่าเอ่ยไหนเราดูซินี่มันเปิดไฟได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วก็ไฟตรงนี้ก็สามารถเปิดได้นะคะมาค่ะเดี๋ยวเรานะคะมาเปลี่ยนสีดวงไฟตรงนี้ดีกว่าให้มันเป็นสีชมพูแบบนี้เลยนะแล้วก็ตรงนี้เลยตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนสีดวงไฟได้ด้วยหรอหุยแต่ว่าดูเหมือนว่ามันอาจจะบั๊กอยู่นะคะทุกคนเพราะว่าพี่โพนี่เนี่ยเปลี่ยนสีดวงไฟตรงนี้นะคะตรงชั้นวางเนี่ยเป็นสีชมพูแล้วนะคะแต่ว่ามันยังเป็นสีขาวๆอยู่เลยนะน่าจะบั๊กนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรานะคะมาตกแต่งเตียงกันดีกว่านะเอาเป็นสีอะไรกันดีเป็นโทนขาวๆละกันเนอะเราก็มีหมอนเป็นสีชมพูละกันเป็นผ้าห่มสีชมพูนะคะน่ารักน่ารักแล้วก็อันนี้สีอะไรดีเอาเป็นสีขาวละกันเนอะหุยหวานแหววมากเลยค่ะทุกคนดูดิน่ารักนะมาเดี๋ยวมาดูซิโต๊ะตรงนี้เนี่ยเอาเป็นสีนี้ละกันเนอะแล้วก็ขาเป็นสีออกขาวๆครีมๆนะจ๊ะส่วนเก้าอี้นะคะก็เป็นแบบขาวๆครีมๆเลยละกันนี่ได้แล้วน่ารักมากนะคะเดี๋ยวเราเอาเก้าอี้นะคะมาไว้ปลายเตียงแบบนี้ดีกว่านะจ๊ะนี่เลยเอาดอกไม้ไว้ตรงนี้ละกันนะคะน่ารักน่ารักนะมาเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้สิตรงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าจะยังโล่งๆอยู่เลยนะคะทุกคนเดี๋ยวพี่โพนี่เนี่ยขอมาเลือกของดีกว่านะจ๊ะเอาเป็นอะไรดีเอดูเหมือนว่าอันนี้นะคะพี่โพนี่เห็นเหมือนอันนี้เนี่ยมันเป็นเหมือนตู้เสื้อผ้าหรือเปล่าคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นอันนี้เนี่ยตู้เสื้อผ้านะคะมาวางไว้แบบนี้ดีกว่านะนี่ชึบเลยนะเราก็เปลี่ยนสีเป็นแบบนี้ละกันนะนี่เอาเป็นแบบไหนดีนะ ราวแขวนนะคะพี่โพนี่ว่าเราเอาเป็นสีออกทองทองละกันแล้วก็ดวงไฟนะคะพี่โพนี่อยากได้เป็นสีชมพูแบบนี้นะจ๊ะนี่เปิดไฟเลยนี่เป็นสีชมพูด้วยนะคะทุกคนแต่ว่ามันเป็นสีชมพูอ่อนๆเนอะมาเดี๋ยวเรามาต่อกันเลยคือแบบว่าตอนนี้เนี่ยห้องของเราเริ่มหวานแหววขึ้นมาแล้วนะคะทุกคนตอนแรกเนี่ยมันก็หวานแหววอยู่แล้วนะจ๊ะแต่พอเราเนี่ยเริ่มตกแต่งไปใช่ไหมมันก็ยิ่งหวานแหววนะคะเพื่อนๆนี่เก้าอี้สีชมพูแล้วหูยตอนนี้เนี่ยมีความสีชมพูเยอะแยะขึ้นมาแล้วนะจ๊ะทุกคนชึบๆนะคะเอาชั้นวางไว้แบบนี้ละกันแล้วก็ต้นไม้วางไว้แบบนี้ละกันเนาะโต๊ะตรงนี้นะคะพี่โพนี่เปลี่ยนสีขาดีกว่าให้มันเป็นสีออกขาวๆแบบนี้นะคะแล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยเป็นสีออกชมพูชมพูเนาะเดี๋ยวเรานะคะมาเปลี่ยนสถานที่ดีกว่าไหมตรงนี้นะคะพี่โพนี่เนี่ยอยากจะย้ายของนะคะเอาเป็นโต๊ะตรงนี้เนี่ยวางไว้แบบนี้ละกันนะคะทุกคนแล้วก็เก้าอี้เนี่ยวางไว้แบบนี้ละกันขยับที่นะคะเปลี่ยนที่กันเลยนะจ๊ะนี่แบบนี้กันเลยแล้วก็ตรงนี้นะคะเดี๋ยวเราเอาเป็นเก้าอี้นะคะมาวางไว้แบบนี้กันเลยนะจ๊ะนี่ได้เป็นแบบนี้กันเลยนะเป็นมุมนี้นะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเราเอากระถางต้นไม้นะคะวางไว้ตรงนี้กันดีกว่านะจ๊ะมาเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะขอเก็บของนะคะถ้าเกิดว่าอันไหนไม่ใช้เนี่ยเราจะเก็บกันก่อนค่ะทุกคนเพื่อไม่ให้เป็นการรกนั่นเองนะต่อไปนะคะทุกคนมาดูตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะตรงนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่ามันเป็นชั้นนะคะซึ่งเขาเนี่ยมีความไม่สมดุลอยู่นะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอลองเปลี่ยนก่อนเรานะคะจะเอาอันนี้เนี่ยมาไว้แบบนี้ละกันนี่อันเล็กนะคะส่วนอันใหญ่วางไว้ด้านล่างแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆนี่เดี๋ยวพี่โพนี่ขอจัดจัดเรียงๆนะคะให้มันแบบว่ามีความสมดุลนะคะเรียบร้อยกันก่อนชืบนะคะนี่ได้เป็นแบบนี้เลยค่ะทุกคนเป็นชั้นวางของนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะมาเปลี่ยนสีเป็นสีออกขาวๆดีกว่าไหมแล้วก็ดวงไฟนะคะพี่โพนี่เนี่ยลองเปิดดูซิเฮ้ยดวงไฟตรงนี้นะคะเราสามารถเปิดได้ด้วยนะคะทุกคนแล้วเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะขอเปลี่ยนเนี่ยดวงไฟเป็นสีชมพูละกันนะคะเพื่อนๆมาเดี๋ยวมาเปลี่ยนทีละอันกันนะจ๊ะชึบๆเลยสีขาวแล้วก็สีชมพูนะจ๊ะนี่คือแบบตอนนี้นะคะพอเราเนี่ยเปลี่ยนให้มันเป็นสีขาวๆใช่ไหมห้องของเราเนี่ยมันก็จะดูสว่างขึ้นมาเลยนะคะทุกคนคือดูสวยมากๆนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่ว่านะคะเอาเป็นกรอบรูปแบบนี้ดีกว่าตรงนี้เนี่ยมันยังดูโล่งๆอยู่เลยอ่ะเราเอาเป็นกรอบรูปเล็กๆนะคะแบบว่ามีความสวยงงสวยงามเนี่ยมาตกแต่งประดับนะคะด้านบนตรงนี้กันดีกว่านะจ๊ะนี่เป็นแบบนี้ไปเลยนะชึบๆนะคะเรียบร้อยแล้วเอตรงนี้เนี่ยบั๊กหรือเปล่าคะทุกคนดูดิพี่โพนี่เปลี่ยนสีนะคะแต่ทำไมสีมันดูเพี้ยนๆนะคะเพื่อนๆงั้นเอาเป็นสีนี้ละกันจะได้เหมาะกับห้องของเรานั่นเองนะจ๊ะต่อไปเลยค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยห้องของเรานะคะก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูซิมีแบบว่าโคมไฟอีกแบบหรือเปล่าเอ่ยเอาเป็นโคมไฟแบบนี้ดีไหมน่าเอาไว้แบบตรงหัวเตียงนะคะทุกคนแล้วก็เปลี่ยนสีเลยเป็นสีชมพูนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ได้แบบนี้กันแล้วนะในนี้นะจ๊ะเขาก็จะมีเป็นพวกโคมไฟด้วยเนอะน่ารักน่ารักเลยเปิดแสงแบบนี้ได้ด้วยนะคะทุกคนเดี๋ยวมาดูซิเอาเป็นอะไรกันอีกดีนะสมุดโน้ตนะคะวางไว้แบบนี้ละกันนะคะเพื่อนๆแล้วก็มีเป็นขวดน้ำด้วยทุกคนนี่วางไว้แบบนี้กันเลยแล้วก็มีเป็นกระเป๋าด้วยนะคะไหนดูซิข้างในไม่มีอะไรนะคะแต่ว่ากระเป๋านะคะน่ารักมากเลยอะดูดิอันนี้อะไรวะอันนี้คือแบบว่าเป็นของเล่นหรือเปล่าเอ่ยแบบนี้จะเป็นชิ้นส่วนโน้ตงั้นเราเนี่ยเอาวางไว้แบบนี้ละกันนะ ต่อไปเลยค่ะทุกคนมีแบบว่าเป็นดินสอด้วยนะจ๊ะน่ารักมากเลยเดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นดินสอเนี่ยวางแบบนี้ละกันคู่กับสมุดนะจ๊ะชึบเลยนะนี่แล้วก็ต่อไปนะคะมีแบบว่าเป็นพวกซองจดหมายอะไรด้วยนะคะแล้วก็มีเป็นพวกสมุดนะคะอะไรแบบนี้เนี่ยเป็นหนังสือนะคะทุกคนมาเดี๋ยวเรานะคะเอามาวางตกแต่งห้องของเราดีกว่านะเฮ้ยดูดิทุกคนคือแบบว่ามีความเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วนะคะนี่เราสามารถเปิดนะคะที่ลิ้นชักได้ด้วยแล้วก็เดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นโน้ตบุ๊กที่เราไม่ใช้เนี่ยเอาไว้ในลิ้นชักละกันนะคะเพื่อนๆคือแบบน่ารักมากเลยนะไหนดูซิพี่โพนี่เอาของนี้เนี่ยวางไว้ในลิ้นชักได้หรือเปล่าดูเหมือนว่าจะวางไม่ได้นะทุกคนนี่ปิดไปเลยต่อไปนะคะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าเฮ้ยอันนี้นะคะที่มันอยู่ในกล่องเนี่ยพี่โพนี่ลองกดมันสามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยค่ะทุกคนไหนดูซิอุ้ยสีชมพูนะคะน่ารักจังเลยอะเอาวางแบบนี้ละกันนะคะทุกคนต่อไปเลยค่ะพรมตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถเปลี่ยนสีได้ด้วยกันหรอไหนดูซิหุยสีชมพูอันนี้ก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะคะเพื่อนๆแต่ว่าพี่โพนี่ว่านะคะเอาเป็นสีขาวแบบเดิมเนี่ยก็ดูน่ารักดีเหมือนกันนะจ๊ะเดี๋ยวเรานะคะเคลื่อนย้ายเนี่ยให้มันเป็นแบบนี้ละกันโนโอ้ต่อไปเลยค่ะทุกคนมาต่อกันนะจ๊ะที่ตรงนี้กันเลยไหนดูซิหุยเปลี่ยนสีได้ด้วยนะคะพระจันทร์สีชมพูนะจ๊ะเอาวางไว้ไหนกันดีอะคือแบบน่ารักมากนะทุกคนพี่โพนี่เลือกวางไม่ถูกแล้วอุ้ยดูเหมือนกับว่าจะไม่ค่อยจะมีที่วางเท่าไหร่นะทุกคนเอาไว้แบบนี้ละกันเนาะดูเหมือนว่าที่ตู้เสื้อผ้านะคะยังดูโล่งๆอยู่เลยค่ะทุกคนแล้วก็ชั้นตรงนี้เนี่ยยังดูโล่งๆอยู่นะจ๊ะเพื่อนๆดูสิตรงนี้เนี่ยมันติดบั๊กนะคะเพื่อนๆคือแบบว่าดวงไฟนะคะพี่โพนี่เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้วแต่ว่ามันยังไม่เปลี่ยนนะคะเหมือนกับว่าบางที่เนี่ยมันยังบั๊กอยู่นะจ๊ะทุกคนไม่ต้องตกใจไปนะคะเดี๋ยวรอทางเกมแก้ก่อนเนาะต่อไปเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะมาเอาเป็นแพ็ควาเลนไทน์ดีกว่านะเพราะพี่โพนี่จำได้นะคะว่าแพ็คนี้เนี่ยแจกฟรีนะคะแถมยังเป็นสีชมพูด้วยนะจ๊ะกดเคลมกันไปเลยค่ะทุกคนชืบนะคะแต่น้ำตาลเลยค่ะนี่กดเปิดไปเลยนะชูแวบนะคะเราก็จะได้เป็นกล่องของขวัญฟรีแบบนี้นะเพื่อนๆมาเดี๋ยวเรานะคะยกกล่องของขวัญอันนี้เนี่ยไปที่บ้านหลังใหญ่กันดีกว่านะจ๊ะไปที่ชั้นสามกันเลยค่ะชืบนะคะขึ้นไปเลยที่ชั้นสามนะจ๊ะพี่โพนี่กดลิฟต์ขึ้นไปแล้วนะมานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่ากล่องนี้มีอะไรให้เราเล่นเอ่ยชืบนะคะหูดูเหมือนว่าจะมีเป็นเทียนนะคะเป็นรูปหัวใจเลยนี่น่ารักมากค่ะทุกคนดูดิพี่โพนี่เจ้าเทียนนะคะวางไว้ตรงนี้เลยแล้วเราสามารถกดเทียนนะคะออกมาได้อีกค่ะทุกคนเป็นแบบสองสีนะจ๊ะเดี๋ยวเราเอาเทียนนะคะเก็บไว้ในห้องของเราดีกว่าไหมเอ้ยเวลาที่เราจะใช้นะคะจะได้มีใช้โนะแบบนี้เลยส่วนนี้นะคะเราจะไม่ใช้เนอะต่อไปเลยค่ะทุกคนมาดูกันต่อเลยอุ๊ยอันนี้อะไรอ่ะดูเหมือนกับว่าจะเป็นช็อกโกแลตนะคะเพื่อนๆนี่กล่องช็อกโกแลตนะคะเราสามารถกินได้ด้วยนะเพื่อนๆเดี๋ยวพี่โพนี่นะคะจะเอาช็อกโกแลตเนี่ยมาวางนะคะไว้ตรงนี้ละกันนะคะทุกคนนี่มันมีชั้นวางของตรงนี้เนอะอุ๊ยอุ๊ยวางไม่ได้นะคะอ่ะวางได้แล้วนะจ๊ะมาเดี๋ยวมาดูกันต่อเลยตรงนี้นะคะมีเป็นตู้เสื้อผ้านะทุกคนดูดิเสื้อสีชมพูนะคะน่ารักมากเลยนะแล้วก็มีเป็นกระโปรงด้วยทุกคนคือแบบว่าเป็นสีชมพูนะคะมาเป็นเซตกันเลยเนอะเดี๋ยวเรานะคะจะมาจัดจัดเรียงเรียงกันนะจ๊ะไหนดูซิแขวนได้หรือเปล่าแขวนได้นะคะอันนี้ด้วยแขวนได้ไหมแขวนได้นะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะเอาเป็นอันนี้เนี่ยวางไว้ตรงนี้ละกันเป็นต่างหูนะจ๊ะเพื่อนๆต่างหูสีทองเป็นรูปผีเสื้อเลยน่ารักมากแล้วก็อันนี้นะคะเป็นรองเท้าค่ะเพื่อนๆนี่วางไว้ข้างในตรงนี้เลยเนาะ ต่อไปนะคะ กล่องนี้เป็นอะไรเอ่ย กล่องนี้นะคะก็จะเป็นสร้อยคอรูปหัวใจนะคะทุกคนนี่วางไว้แบบนี้แล้วกันนะจ๊ะเดี๋ยวพี่โพนี่ขอแขวนก่อนนะแบบนี้กันเลยนะจ๊ะชึบเลยอุ๊ยอุ๊ยของตกนะคะบางทีเนี่ยมันอาจจะตกนะจ๊ะนี่เรียบร้อยแล้วทุกคน ต่อไปเลยนะคะทุกคนดอกกุหลาบแสนสวยนะจ๊ะเราสามารถกดออกมาแบบนี้ได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยจ้ะน่ารักนะเป็นแบบแจกันดอกไม้นะคะ นี่ใส่ไปเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวพี่โพนี่นะคะ เอาตุ๊กตาอันนี้เนี่ยมาไว้ตรงนี้ดีกว่านะจ๊ะนี่ข้างๆเตียงกันเลยนะ เอาไว้ก่อนนะจ๊ะแล้วก็ส่วนดอกกุหลาบนะคะ เดี๋ยวเราเอามาวางแบบนี้ดีกว่าเอ้ยเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนมาเดี๋ยวพี่โพนี่ขอเก็บของก่อนนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะเก็บของเข้าไปในห้องเก็บของแบบนี้กันเลยนะคะ อันไหนไม่ใช้เนี่ยเก็บกันไปเลยนะจ๊ะแบบนี้กันเลย เอาละค่ะทุกคนก็เป็นยังไงบ้างจ๊ะสำหรับห้องนอนนะคะสีชมพูแสนสวย พี่โพนี่นะคะ จัดการเรียบร้อยแล้วเป็นไงคะเพื่อนๆสวยกันไหมเอ่ยชอบห้องนี้กันไหมคะถ้าเกิดเพื่อนๆชอบเนี่ยลองเอาไปแต่งตามกันได้เลยนะ คลิปนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าถูกใจเนี่ยอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่โพนี่ด้วยนะจ๊ะที่สำคัญเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ เวลาที่พี่โพนี่นะคะ ลงคลิปใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเลยค่ะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ